โอ้โห เจ้านกเขาชวา เชื่องซะด้วยนะ อยู่ใกล้ๆนะฮะนะ น่ารักฮะหากินในธรรมชาตินี่แหละ ใกล้ๆฮะนะดู โหตรง ขอบตาเขานะสีฟ้าสวยฮะ ลายลำตัวเขาก็สวยนะ เขาก็คงอยากจะคุยกับน้าเล็กอะ ไม่รู้จะคุยอะไรนะ นี่แหละธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวเราฮะ ถ้าเรารู้จัก เอามาใช้ประโยชน์นะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความสุขฮะ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวลูกหรือตัวแม่นะ อยู่ใกล้ๆเรานะ เขาก็ ฟังเสียงน้าเล็กคุยอยู่ เหมือนเขาก็อยากจะสื่อสารเหมือนเรา กับเราเหมือนกันนะเนี่ย น่ารักฮะน่ารัก เจ้านกเขาชวาฮะ ก็เป็นนกเขาตัวเล็กๆฮะ หากินใน บนพื้นดินเนี่ยฮะ ไปละนะ เป็นไงฮะ ธรรมชาติที่น่ารักอยู่รอบๆตัวเราเนี่ย มันสุดยอดจริงๆฮะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ